รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย。สังมีชนนชนปญเ รายการส่องธรรมะพบท่านผู้ชมยามเช้าแบบนี้เช่นเคยค่ะแน่นอนสําหรับชาวพุทธเรามีสติเรามีธรรมะเป็นเครื่องยืดเหนี่ยวจิตใจและเราเริ่มทบทวนกันนะคะว่าในปีนี้เราผ่านพ้นสิ่งต่างๆเรื่องราวร้ายมาได้อย่างไรและแน่นอนค่ะกําลังใจจากรายการของเรานั้นผ่านรเรื่องราวของธรรมะที่น่าสนใจวันนี้มีอะไรให้ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีคะ่ะท่านผู้ชมคะเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดได้เริ่มคลี่คลายเชื่อว่าหลายๆท่านได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆหากท่านใดนะคะเดินทางผ่านไปทางจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมแวะเที่ยวกราบพระไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะณนะวัดสนามชัยราชสถาธรรมซึ่งก็ตั้งอยู่ที่129บ้านดอนกรวยหมู่4ตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี อาคารเสนาสนะสำคัญภายในวัดนั้นก็ประกอบด้วยอุโบสถอาคารทรงไทยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช2466มีพระประธานประจำอุโบสถเนื้อปูนเป็นศิลปะสมัยอู่ทองปัจจุบันมีพระสมุทรชุบชวนธรรมโมหรือหลวงพ่อชุบเป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลคณะสงฆ์ท่านขึ้นชื่อว่าเป็นนักพัฒนาทั้งด้านจิตใจโดยจัดให้มีการเข้าวัดปฏิบัติตธรรม สวดมนต์ถือศีลดก่อนที่โครงการหมู่บ้านรักษาศิลปห้าของมหาเถรสมาคมปัจจุบันนี้นะคะท่านได้มีโครงการสร้างศางลาเนกประสงค์เพื่อเป็นสถานที่รองรับพุทธศาสนิกชนในการทํากิจกรรมทางศาสนาและเทศกาลบุญต่างๆซึ่งการก่อสร้างก็ดําเนินการอย่างต่อเนื่องแต่ว่าด้วยปัจจัยในการก่อสร้างนั้นยังไม่เพียงพอนะคะง,งานทอดกรถิในในวันอาทิตย์ที่24ตุลาคม การทอดกรถินนั้นเป็นประเพณีการบำเพ็ญกุศลอย่างหนึ่งของพุทธศาสนิกชนเป็นประเพณีที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยคนไทยนับถือศาสนาพุทธเมื่อทราบพ,พุทธบัญญัติให้ภิกษุรับผ้ากรถินได้พุทธศาสนิกชนก็ตั้งใจจะอุปถัมภุทธบัญญัตินั้นไว้ไม่ให้สูญหายฉะนั้นนะคะการทอดกรถินจึงเป็นหน้าที่ที่พุทธศาสนิกชนพึงกระทำเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าการทอดกรถินถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลที่ได้บุญมาก ทั้งผู้ให้และรพระพิสุสงผู้รับกระถินกระถินนั้นถือได้ว,ว่าเป็นทานพิเศษจัดเป็นกาลทานคือทานที่มีระยะเวลากําหนดเนื่องจากการทอดกระถินนั้น1ปีกระทําได้เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนคือระหว่างวันแรมหนึ่ง้ามเดือน11ถึงวันขึ้น15บห้าเดือน12หากเป็นวันก่อนหน้าหรือหลังจากนั้นไม่ถือว่าเป็นการทอดกระถินและในแต่ละวัดก็รับกระถินได้ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ การทอดกรถินสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะได้แก่ 1. มหากรถินหมายถึงการทอดกรถินที่มีเวลามากในการเตรียมผ้ากรถินพร้อมของบริวารต่างๆจํานวนมากซึ่งส่วนหนึ่งใช้สําหรับการทํานุบํารุงศาสนาให้คงอยู่ต่อไป 2. จุลกถินหมายถึงการทอดกถินที่มีเวลาจำกัดเพียงหนึ่งวันเท่านั้นและต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันนั้นเริ่มตั้งแต่การนำดอกฝ้ายมาทำให้เป็นปุยแล้วปั่นเป็นเส้นได้นำมาทอเป็นผ้าแล้วจึงตัดเป็นจีวรเมื่อทำจีวรเสร็จจึงทำพิธีถวายกถินในวันนั้นจุลกถินนั้นเป็นการทอดกถินที่ต้องอาศัยความสามัคคีของคนหมู่มากจึงจะสำเร็จด้วยมีระยะเวลาอันจำกัด ปัจจุบันจึงไม่นิยมทํากันเท่าไหร่มีเพียงบางแห่งที่ต้องการอนุรักษ์ประเพณีอนันงดงามนี้ไว้เท่านั้นการทอดกรถินถือเป็นอนิสงค์ทั้งผู้ถวายและพิสูจผู้รับถวายผลดีฝ่ายผู้ทอดและคณะก็มีดังนี้ 1. ชื่อได้ว่าถวายทานภทยในเวลากําหนดที่เรียกว่ากาลทานคือในปีหนึ่งถวายได้เพียงระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้น ในข้อถวายทานตามการนี้มีพระพุทธภาษิตว่าผู้ใดให้ทานตามการความต้องการที่เกิดขึ้นของผู้นั้นย่อมสําเร็จได้ 2. ชื่อได้ว่าสงเครหบพระสงฆ์ผู้จำพรรษาให้ได้ผัดเปลี่ยนผ้านุ่งห่มใหม่แม้ผ้ากรถินนั้นจะตกแก่พิสุบรูปใดรูปหนึ่งก็ชื่อว่าได้ถวายแก่สง์เป็นส่วนรวมมีพระพุทธภาษิตว่าผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณส ชื่อว่าได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาส่งเสริมผู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้เป็นหลักเป็นตัวอย่างแห่งคุณงามความดีกับประชาชนสืบไป 4. จิตใจของผู้ทอดกระทินสามการคือก่อนทอดหรือกำลังทอดและทอดแล้วที่เลื่อมใสในศรัทธาและปรารถนาดีนั้นจัดเป็นกุศล,ลจิตคนที่มีจิตใจเป็นกุศลย่อมได้รับความสุขความเจริญ 5. การทอดกะถินทำให้เกิดความสามัคคีธรรม คือการร่วมมือร่วมกันทำคุณงามความดีและถ้าการถวายกระถินนั้นมีส่วนได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามด้วยแล้วย่อมเป็นการร่วมสามัคคีเพื่อรักษาศาสนวัตถุศาสนสถานให้ยั่งยืนสืบไป ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะเรียกท่านผู้ชมได้ทราบนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมรายการเราย้อนหลังและมีคอมเมนต์ที่ถูกใจรัดมานีแล้วก็มีของที่ระลึกจากรายการมอบให้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ